ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย พระเจ้าอธรรมมิกราช อรรถกถา มณิโจรชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเวฬุวันมหาวิหาร เขตกรุงราชคฤห์ พระเทวทัตผู้มีศักดิ์เป็นพระญาติของพระพุทธเจ้าที่ได้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา เพราะหวังจะเอาชนะพระพุทธเจ้านั้น เมื่อมีโอกาสก็จะลอบปลงพระชนม์พระศาสดาเสมอ ทั้งลงมือเอง ทั้งยืมมือผู้อื่น ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระเทวทัตพยายามจะปลงพระชนม์พระศาสดา แต่ไม่สำเร็จ ซึ่งเหล่าพระภิกษุพุทธสาวกก็ได้นำมาโจษจันกันในโรงธรรมสภา เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาได้ทรงสดับเรื่องราว พระองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวทัตพยายามจะฆ่าเรา ไม่ใช่แต่ในกาลนี้เท่านั้น แม้แต่ในกาลก่อนๆมาก็เช่นกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในนครพาราณสี ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากพระนคร มีตระกูลคหบดีตระกูลหนึ่ง มีบุตรชายที่เจริญวัยสมควรแก่การมีครอบครัวได้แล้ว บิดามารดาจึงไปสู่ขอหญิงงามจากอีกตระกูลหนึ่ง ชื่อสุชาดามาตกแต่งให้เป็นภรรยา ซึ่งนางสุชาดานี้เรียกได้ว่าสวยสมบูรณ์แบบ ทั้งรูปร่างหน้าตาที่สวยดุจเทพธิดา ลีลาการเดินเหินก็ดุจกินรีเยื้องกราย พูดจาอ่อนหวาน มีกิริยาอ่อนน้อม ทั้งยังปรนนิบัติดูแลสามีและครอบครัวอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง นางจึงเป็นที่รักของทั้งสามีและทั้งครอบครัว อยู่มาวันหนึ่ง นางสุชาดาบอกกับสามีว่าอยากจะไปเยี่ยมมารดาบิดาของตน สามีจึงกล่าวว่าดีแล้ว พร้อมทั้งบอกให้นางเตรียมข้าวของ ทั้งที่เป็นเสบียงในการเดินทาง และของที่จะนำไปฝากครอบครัวของนางด้วย เมื่อเตรียมของเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองก็พากันขนของใส่เกวียนเล็กๆ พากันออกเดินทางไป โดยมีสามีเป็นผู้ขับเกวียน ส่วนนางสุชาดานั้นนั่งไปข้างหลัง เมื่อเดินทางไปถึงสระน้ำใหญ่ใกล้พระนคร สามีจึงพักเกวียนเพื่อทานอาหารและให้นางสุชาดาได้อาบน้ำ เมื่ออิ่มหนำสำราญและสบายตัวดีแล้ว สามีก็เดินไปด้านหน้า เตรียมจะขับเกวียนเพื่อเดินทางต่อ ส่วนนางสุชาดานั้นก็ผลัดผ้าแต่งตัวอยู่ด้านหลังของเกวียน อาศัยเกวียนนั้นเป็นที่กำบังกาย เมื่อเสร็จแล้วก็เดินไปขึ้นเกวียนเพื่อเดินทางผ่านพระนครไปยังหมู่บ้านตระกูลของนางสุชาดาต่อ แต่บังเอิญว่าพระเจ้ากรุงพาราณสีที่กำลังประทับอยู่บนหลังช้าง ขณะกระทำประทักษิณพระนคร ได้ทอดพระเนตรมาเห็นนางสุชาดา ตอนที่กำลังแต่งตัวอยู่หลังเกวียนพอดี พระองค์ตกหลุมรักนางทันทีจนถอนตัวไม่ขึ้น อยากได้นางมาครอบครองเดี๋ยวนั้น เมื่อส่งอำมาตย์ไปสืบดู ก็รู้ว่านางนั้นมีสามีแล้ว ซึ่งก็คือชายหนุ่มที่ขับเกวียนนั่นแหละ พระราชาถึงกับทนไม่ได้ อำนาจกิเลสมันรุมเร้าเหลือเกิน แล้วพระองค์ก็ไม่ทรงต่อต้านใดๆด้วย มีแต่จะยอมจำนนต่อกิเลสที่เร่าร้อนนั้น พระองค์วางแผนในใจทันที แล้วก็มีรับสั่งให้เรียกชายคนหนึ่งเข้ามา พร้อมกับมอบปิ่นของพระองค์ให้ แล้วมีรับสั่งว่าให้นำปิ่นนี้ไปซ่อนไว้ในเกวียนของสามีของนางสุชาดาให้ได้ ซึ่งชายหนุ่มก็ได้กระทำตามรับสั่งอย่างรวดเร็ว เมื่อเขากลับมากราบทูลพระราชาแล้ว พระราชาก็ให้รางวัลอย่างงาม โดยที่พระองค์ยังคงประทับอยู่บนหลังช้าง เมื่อชายหนุ่มผู้นั้นไปแล้ว พระราชาก็ได้รับสั่งกับราชบุรุษว่า ปิ่นมณีของเราหายไป พวกเจ้าทั้งหลายจงปิดประตูพระนครทุกด้าน ค้นคนทุกคน ค้นยานพาหนะทุกชนิดที่ผ่านเข้าออก แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนที่พระราชาวางไว้ เมื่อพวกราชบุรุษได้ค้นพบปิ่นมณีของพระราชาในเกวียนของสามีของนางสุชาดา จึงจับเขามัดแขนไพร่หลังนำไปมอบแด่พระราชา กราบทูลว่า ชายผู้นี้เป็นโจรลักปิ่นมณีพระเจ้าค่ะ พระราชาหัวเราะอย่างพอพระทัย มีพระบัญชาว่าจงตัดศีรษะมันซะ แล้วเอาเมียของมันมามอบให้แก่เรา พวกราชบุรุษเอาหวายเฆี่ยนสามีของนางสุชาดา ลากออกไปทางประตูทางด้านขวาของพระนคร นางสุชาดาก็ทิ้งเกวียนวิ่งตามมาประคองแขนสามี ร้องไห้คร่ำครวญตามไปด้วย นางเป็นหญิงที่ฉลาดจึงไตร่ตรองได้ว่าที่สามีได้รับอันตรายนี้เป็นเพราะตนเป็นต้นเหตุ เมื่อพวกราชบุรุษจับสามีของนางให้นอนหงาย เตรียมพร้อมที่จะลงขวานตัดคอ นางจึงรำลึกถึงคุณแห่งศีลที่ตนได้ประพฤติปฏิบัติมาโดยตลอด แล้วรำพันออกมาว่า เทพเจ้าทั้งหลายคงไม่มีจริง หรือถ้ามีก็คงมัวแต่ไปค้างอ้างแรมอยู่ที่ไหนเป็นแน่ สมณพราหมณ์ทั้งหลายที่ว่าเป็นผู้สร้างโลกก็คงไม่มีจริง ถ้ามีจริง ท่านก็คงพากันมาห้ามปรามทุรชนผู้ทุศีลที่กำลังทำกรรมชั่ว ทำกรรมอันหยาบช้านี้แล้ว เมื่อนางคร่ำครวญอยู่อย่างนี้ บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะก็ร้อนขึ้นมาทันใด เมื่อท้าวสักกะตรวจดูก็ได้เห็นว่านางสุชาดาผู้มีศีลและสามีกำลังลำบาก เพราะถูกพระราชาผู้ชั่วช้าลามกเบียดเบียนเอา พระองค์จึงเสด็จลงมาจากเทวโลกทันที บันดาลด้วยฤทธิ์สลับตัวพระราชากับสามีของนางสุชาดา ให้พระราชาลงไปนอนหงายรอถูกตัดศีรษะ ส่วนสามีของนางสุชาดานั้น ให้ขึ้นไปนั่งบนหลังช้างแทนพระราชา ขณะนั้นเพชฌฆาตที่กำลังยกขวานขึ้นสุดแขนฟันฉับลงมาที่คอพอดี เมื่อศีรษะกระเด็นไปแล้ว จึงเห็นว่านั่นคือพระเศียรของพระราชา แล้วท้าวสักกะเทวราชก็ได้แสดงพระองค์ให้ปรากฏแก่มหาชน ทรงเข้าไปหาสามีของนางสุชาดาที่บัดนี้นั่งอยู่บนหลังช้าง อภิเษกให้เป็นพระราชาพระองค์ใหม่ แล้วก็ได้แต่งตั้งนางสุชาดาเป็นอัครมเหสี พวกอำมาตย์ พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย เมื่อเห็นท้าวสักกะปรากฏพระองค์ ต่างก็ชื่นชมว่าพระราชาผู้ปราศจากธรรมนั้นสิ้นพระชนม์แล้ว บัดนี้พวกเราได้พระราชาผู้ทรงธรรม ซึ่งท้าวสักกะได้ทรงประทาน ท้าวสักกะประทับยืนอยู่บนอากาศ ตรัสให้โอวาทแก่พระราชาองค์ใหม่ว่า ดูก่อนมหาราช ตั้งแต่นี้ต่อไปขอท่านจงครองราชสมบัติโดยธรรม หากพระราชาไม่ประกอบด้วยธรรม ฝนก็จะไม่ตกต้องตามฤดูกาล จะมีภัยเกิดจากความอดอยาก ภัยเกิดจากโรคระบาด และภัยที่เกิดจากอริราชศัตรู เมื่อให้โอวาทแก่พระราชาแล้ว ท้าวสักกะก็เสด็จกลับดาวดึงส์ถิ่นตน พระราชาพระองค์ใหม่ก็ได้ปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม พระองค์ทรงทำบุญ ทำทานอยู่เป็นนิจจนสิ้นพระชนม์ แล้วก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก เมื่อจบเทศนาธรรมนี้แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระราชาผู้ที่ไม่ตั้งอยู่ในธรรมในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเทวทัตในครั้งนี้ ท้าวสักกะได้มาเป็นพระอนุรุทธะ นางสุชาดาได้มาเป็นมารดาพระราหุล ส่วนพระราชาที่ท้าวสักกะประทานแก่มหาชน คือเราตถาคต